สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนทำราดหน้าหมูนุ่มนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำสต๊อกไก่กันก่อนนะคะ ก็มีรากผักชี กระเทียม พริกไทยดำนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือ วันนี้นะคะเราใช้โครงไก่หนึ่งโครงค่ะ เราจะทำน้ำสต๊อกไว้ทำราดหน้า เพื่อความอร่อยเข้มข้นของราดหน้าของเรานะคะ แล้วเราก็จะใส่แครอทเพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปน้ำสต๊อกของเรานะคะ ค่ะ เมื่อฟองเขาลอยขึ้นมานะคะ เราก็ต้องช้อนฟอง ช้อนคราบไขมันต่างๆออกให้หมดนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ใสน่าทานนะคะ ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ เป็นเส้นใหญ่สำหรับผัดนะคะ ไม่ใช่เส้นใหญ่สำหรับลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะมีสองประเภทนะคะ ก็จะฉีกแยกแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะแต่งสีเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ในการใส่ซีอิ๊วดำต้องระวังนิดนึงนะคะ สีเข้มเกินไปก็จะไม่น่าทานนะคะ หรือว่าก็แต่งสีตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำแครอทที่เราเหลือจากทำน้ำสต๊อกไก่นะคะ มาต้มนะคะ ให้เขาสุก สุกตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเละนะคะ เพื่อจะไว้ตกแต่งหน้าจานราดหน้าของเราอะนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะค่ะ พอเราต้มได้ที่เป็นที่พอใจของเราแล้วนะคะ เราก็จะตักเขาไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อหยุดความร้อนนะคะ แล้วก็สีของผักก็ดูน่าทานด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะลวกคะน้าเลยนะคะ ก็ตามชอบเหมือนกันความสุกมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะทำราดหน้าแยกกับตัวผักนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็น่าทานนะคะ ในเวลาที่เราอยากจะทานหลายๆครั้งนะคะ อุ่นหลายๆรอบนะคะ ผักของเรานะคะ ถ้าเราใส่รวมกันไปในน้ำราดหน้านะคะ เขาก็จะเละแล้วก็สีไม่สวยนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำแยกแบบนี้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราตักไปแช่น้ำเย็นเพื่อหยุดความร้อนเช่นกันนะคะค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำน้ำราดหน้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเปิดเตานะคะ วันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการผัดกระเทียมนะคะ หรือว่าเจียวกระเทียมนะคะ วันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วเราก็นำกระเทียมมาปั่นนะคะ กระเทียมเราไม่ได้แกะเปลือกนะคะ เพื่อความหอมในการผัดนะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นมินิมาปั่นกระเทียมนะคะ ก็สะดวกดีนะคะ เราจะปั่นกระเทียมตามที่เราชอบนะคะ ความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็นำกระเทียมที่เราปั่นนะคะ มาเจียวกับน้ำมันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเจียวกระเทียมให้เขาส่งกลิ่นหอม เจียวกระเทียมให้เขาหอมเหลืองเลยนะคะ ถ้าทำวิธีนี้นะคะ น้ำราดหน้าของเราจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ลงไปผัดกับกระเทียมนะคะ กระทะนี้ เอ่อ ความร้อนจะร้อนเร็วอะนะคะ เดี๋ยวขอเบาไฟนิดนึงนะคะ เราจะผัดให้เขาหอม เมื่อหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมูที่เราหมักไว้นะคะ เอ่อ ขั้นตอนการหมักหมูนะคะ ก็มีอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ เอ่อ อัตราส่วนในการทำนะคะ ก็อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะคะ ไปดูได้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เรามีเวลาเราก็จะนำแป้งเท้านะคะ มาผสมกับน้ำเตรียมไว้เลยนะคะ เราก็จะคนให้เขาละลายดีนะคะ เรายังมีเวลาเราก็เตรียมของไว้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ พอดีน่าจะลืมตัดคลิปตอนตักน้ำซุปนะคะ ก็เราตักน้ำซุปที่เราทำไว้นะคะ ใส่ในกระทะ แล้วเราก็รอให้เขาเดือด พอเขาเดือดเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาว ปรุงรสตามชอบนะคะ ความหวานก็เช่นกันนะคะ เราจะปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ซอสหอยนางรม ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะนำแป้งที่เราคนส่วนผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ อา ตอนเราใส่นะคะ เราก็จะคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ เอ่อ สีของน้ำแป้งให้มีสีก็สามารถแต่งด้วยซีอิ๊วดำได้นะคะ แต่ของเราเนี่ยเราคิดว่า เอ่อ เครื่องปรุงที่เราใส่ไปก็เป็นสีสันแล้วนะคะ เราไม่อยากให้สีน้ำเขาดำมากกว่านี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่สองฟองนะคะ ตีให้เขาเข้ากันดีนะคะ ก็จะใส่วนไปในทิศทางเดียวกัน เหมือนกับตอนที่เราใส่แป้งนะคะ แล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันดีนะคะ เราจะคนให้ไข่เขาสุกดีเลยนะคะ ถ้าบางบ้านหรือบางท่านอาจจะไม่ใส่ไข่ก็เราสามารถทำตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตาม ขั้นตอนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ราดหน้าของเราสีสันน่าทานมากค่ะ ความเหนียวของราดหน้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามา เตรียมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ถ้าชอบเหนียวกว่านี้ก็เพิ่มแป้งไปได้นะคะ แต่ถ้าชอบเหนียวน้อยกว่านี้ก็ลดแป้งได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยไปนิดนึงนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ